สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาต่อกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับการแก้งานนะครับของเวฟร้อยคันนี้นะครับที่มีอาการสตาร์ทไม่ติดจากคลิปที่แล้วนะครับภาพนี้ที่ทุกท่านได้เห็นก็คือเราได้ทำการวายวงจรใหม่กับคืนไปเป็นระบบจุดระเบิดแบบ standard ก็คือ เอ ซี นะครับทีนี้นะครับปัญหาที่เราได้เจอก็คือมันมีเสียงผิดปกติอยู่ภายใน ห้องจานไฟนะครับเสียงผิดปกตินั้นจะเกิดจากอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาถอดหรือเช็คดูเพราะว่ารถมันมีอาการจามระเบิดออกถ้อยเสียด้วยนะครับทุกท่านแต่ปัญหาที่เจอนะครับอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ที่เราจะต้องทำการแก้ก็คือคันเกียร์ นะครับทุกท่านเห็นคันเกียร์อันนี้ไหมทำไมมันไปติดกันกับแคร้งเครื่องแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ทำไมน็อตมันมาอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับอ่าถ้าเราเทียบตำแหน่งแล้วนะครับระหว่างตำแหน่งหัวน็อตนะครับกับร่องบากมันก็ตรงกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สรุปแล้วในเคสนี้แกนเกียร์สั้นหรือว่าคันเกียร์มีปัญหากันแน่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ผมว่าคันเกียร์น่าจะมีปัญหานะมันน่าจะมาเชื่อมด้านนอกแต่ตอนนี้มันขยับเข้าไปข้างในแล้วค่อยไปทำการเชื่อมนะครับมันก็เลยทำการอ่ามันก็เลยติดนะครับติดกันกับอ่าแคร้งจานไฟนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็ทำการถอดแคร้งจานไฟออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความผิดพลาดความผิดปกติมันจะอยู่ม่องไหนตรงไหนบ้างนะครับสิ่งแรกที่เราได้เจอน็อตมองนี้หายไปนะครับน็อตครอบสายไฟหายไปหนึ่งตัว อ่าตรงนี้นะครับเขาไม่ใส่มานะครับทุกท่านอ้าวมาดูมุมนี้มุมนี้นะครับมุมนี้มีสายไฟถลอกด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมนะครับน่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้รถมีอาการสะดุดแล้วก็มีอาการจามระเบิดออกถ้อยเสียนะครับ เพราะว่าการใส่เหล็กค้ำยันสายไฟมันไม่ตรงกันกับสายไฟด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดูที่รอยนะครับรอบๆแคร้งนะครับมีรอยเบียดรอยอะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะเคยมีร่องรอยของแม่เหล็กจานไฟหลุดนะอ่าตรงนี้เดี๋ยวเรามา เช็คดูนะครับว่ามีตรงไหนที่อ่าน่าจะก่อให้เกิดเสียงดังบ้างตรงนี้แถบพรัชเชอร์นะครับกับพรัชเชอร์คอยล์นะครับก็ไม่มีร่องรอยของการเสียดสีนะครับอันนี้หมุนดูก็แน่นดีอยู่นะครับทุกท่านนะอ่าตามขอบนะครับก็มีรอยอ่าคล้ายๆกับรอยค้อนสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านนี่ข้างในก็ไม่มีรอยเบียดนะพี่น้อง เอฟ ซี นะเออแล้วมันเสียงดังมาจากไหนครับจริงๆแล้วเสียงมันมาจากห้องนี้นะในความคิดของผมอันนี้ก็โยกดูแม่เหล็กก็แน่นดีอยู่นะครับทุกท่านนะแม่เหล็กก็แน่นดีอยู่นะครับอ่าแต่ว่าก็มีอาการหลวมของเพลาข้อเหวี่ยงสักนิดนึงนะครับก็ถือว่าขยับเข้าออกได้เยอะกว่าปกตินะจริงๆแล้วมันก็ขยับได้แค่ไม่เกิน สองมิลประมาณนี้นะครับวันนี้มันเล่นไปซะครึ่งเซนเลยนะครับก็ถือว่าเบ้าอ่าลูกปืนข้อเหวี่ยงค่อนข้างจะหลวมอยู่นะครับแต่จะเกี่ยวกันไหมว่า อ่าพอข้อเหวี่ยงมันสไลด์เข้าสไลด์ออกแล้วมันมาเบียดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับอ่ามันมาเบียดชุดฟินคอยหรือว่าแคร้งนะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามาดูอาการที่ว่าจามระเบิดออกท่อไอเสียนะ นี่นะครับมันจามระเบิดออกท่อไอเสียจากอ่าจุดนี้นั่นเองนะครับก็คือสายไฟแสงช็อตติดกันนะครับกับสายพรัชเชอร์คอยล์นั่นเองนะครับทำให้รถมันจุดระเบิดผิดจังหวะผิดตำแหน่งรถมันก็เลยมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการจามระเบิดออกท่อไอเสียนะแต่ที่แน่ๆนะครับน็อตตัวหนึ่งรูดนะครับที่ขันที่ขันยึดพรัชเชอร์คอยล์มานะครับแล้วก็ใส่เป็นน็อตสั้นด้วยนะครับใส่น็อตผิดตำแหน่งนะอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องทำการแก้ไขนะครับณตรงจุดนี้มีรอยค้อนด้วย นะครับอ่าเขาผ่าเครื่องมาก่อนเรานะทากาวมาแม่นะครับทาเยอะเกินไปอยู่นะกาวเนี่ยนะครับทุกท่านเอาละนะครับตอนนี้เราก็โยกเข้าโยกออกแล้วก็มีเสียงอย่างที่ทุกท่านได้ยินนั่นแหละนะครับ แต่จะเกี่ยวกันไหมนะครับกับล้อแม่เหล็กจานไฟมีเสียงดังอ่าก็อาจจะมีส่วนนะครับมันวิ่งมาเบียดแคร้งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันสไลด์เข้าออกได้เยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละเดี๋ยวเราทำการประกอบเข้าแล้วทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเป็นอย่างไรนะครับทุกท่านนะ เอาละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พอประกอบเข้าไปสตาร์ทติดนะครับแล้วก็ทำการเร่งแล้วก็เกิดปัญหาเสียงดังอย่างนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันจะเกิดจากอะไรล่ะทีนี้นะครับอ่าพี่น้องคิดว่าเกิดจากอะไรนะครับเสียงดังแบบนี้นะครับอ่างานงอกแล้วไม่ล่ะทีนี้จะไปยังไงต่อเดินในทางในเดินทางในทิศทางไหนต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาบอกเขาเพิ่งผ่าเครื่องมานะอ่ารถเพิ่งทำเครื่องมานะครับอ่าอันนี้ช็อตดับก่อนนะครับเพราะว่าสวิตช์กุญแจเสียมันต่อดับไม่ได้นะครับอ่านะครับอันนี้ให้ฟังเสียงก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เรา จะทำการถอดชุดฟินคอยมัดไฟมันเงียบแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่พอเราถอดชุดฟินคอยมัดไฟออกมามันก็เงียบอยู่แต่พอเราเร่งไปเร่งมาแล้วเกิดมีอาการเสียงดังพี่น้องคิดว่าเกิดจากสาเหตุใดถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะไล่กระแสไฟต่อนะครับผมก็คงต้องไปไล่หาปัญหาหาจุดที่มันเสียงดังก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องคิดว่ามันดังมาจากฝั่งไหนนะครับฝั่งคลัตช์หรือฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่าอ่าเราจะรื้อหาสาเหตุที่เครื่องดังนั้นนะครับเราจะรื้อฝั่งไหนก่อนเราจะเช็คยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ๆเครื่องมันดังขึ้นมาแบบนี้นะครับพี่น้องนะเอาละนะครับก็คอยติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีครับ